สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีคุณพราวด้วยนะคะ วันนี้ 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 วันนี้วีก็แบบ เออ แบบ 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 <laughs> แบบอะไรไม่รู้เนาะ เออ ก็ มา ทำวิดีโออีกแล้วนะจ๊ะ คุณ คุณปราวนี่เป็นแรงบันดาลใจให้วีพูดเลยนะ จริงๆอะก็ไม่ได้อยากพูดเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันก็มีในหัวแบบว่า เออ ประมาณว่าอยากจะเอาความทรงจำออกจาก อืม ความ ในนี้สักนิดนึงอะไรนี้นะคะ ก็เลย อ๋อ ไหนๆก็ มีแบบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะหอนไปไหนลูกเอาเสียง เดี๋ยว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  แป๊บแป๊บแป๊บ เอาทำไมอ่ะ เป็นอกเป็นใจให้ดิฉันหน่อยได้ไหมคะ เออ นะคะ ก็วิดีโอ เมื่อวานน่ะ โพสต์ โพสต์ โพสต์วิดีโอ เอ้ย แต่เสียงนี้ก็ดีนะ เสียงนี้มันคล้ายๆกับ น่ะน่ะเห็นไหม ได้ยินไหมคะ เอ้ย เสียงนี้ดี เอ้า เสียงนี้ดีนะ เมื่อกี้เกินไป เดี๋ยว เหมือนเราจะได้ไอเดียใหม่ๆนะ มันน่าเชื่อเนาะว่าเฮาสิมา พ้อกัน คนจังว่า อุ๊ย ไม่กล้าลงเยอะอะ เดี๋ยว เดี๋ยวคุณน้อง YouTube อ่ะ จะส่งอีเมล นะคะ จะส่งข้อความมาเตือนดิฉันอีกนะคะ ไม่เสียงนี้น่ากลัวจังวะ คุณจะหอนอะไรนักหน้าคะคุณ เออ เงียบละ สงสัย สงสัยเปิดวอลลุ่มเยอะไปนะ โอ้ย โอ้ ฮิว ฮิว ลงวิดีโอเมื่อวานก็แบบ ไปดู ไปดูโปรไฟล์ คุณ คุณน้อง YouTube ก็แบบว่า สต็อปภาพที่เราได้แบบ อืม นะ เหมือนโดนแกง แต่ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเราก็ไม่ได้สนอยู่แล้วนะ อยาก เออ ถ้า YouTube แบบ เออ ใช้ภาพดีๆหน่อยก็ขอบคุณอะไรนี้นะคะ แต่ถ้าแบบเป็นภาพแย่ๆ <laughs> อยากจะร้องไห้ เออ มันโดนแกล้ง แต่แต่ก็ช่างเถอะนะคะ เราก็ต้องยอมรับในการกระทำอะเนาะ ขี้เกียจทำอ่ะ ขี้เกียจทำภาพ ขี้เกียจทำภาพลงแล้วก็ต้องยอมรับนะคะ เป็นคนขี้เกียจ แม้แต่ตัดดิฉันยังไม่ตัดเลย ฉันลงทั้งหมดนะคะ แม้แต่เช็ค ฉันก็ยังไม่เช็ค <laughs> ฉันพูดอะไรไปบ้างนะ ไม่เช็ค เช็คทำไม เออ ขี้เกียจนะ เออ ทำวิดีโอเสร็จก็นอนนะ นะ ตามภาษาคนขี้เกียจอย่างเรานะ เออ นะ บนหน้าเสือเนาะมาเฮาสิมาพอกัน ก็ขอบคุณคุณผู้ฟังนะคะ ที่หลงเข้ามาฟังนะคะ เอ่อ อะไรล่ะ อันสุดท้ายน่ะ เออ อัปโหลดใหม่อันสุดท้ายก็มีคนดูไปด้วย ขอบคุณนะคะ ใครที่หลงเข้ามาดูนะ คอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะคะว่า เอ่อ คุณคือใครนะคะ ให้ดิฉันได้ชื่นอกชื่นใจ เออ แต่พูดถึงพูดก็พูดเนาะ ตั้งแต่ไลฟ์มาเนี่ยนะ รู้สึกเออ รู้สึกดี <laughs> ดียังไง รู้สึก เอ้ย เฮ้ย พอ พอทำวิดีโอเสร็จปุ๊บนะ อืม พอไปทำงานใช่ไหม ก็รู้สึกแบบ งานมัน เออ ค่อนข้างที่จะ มันไม่มี power อะ เออ เหมือนพลังบุญมันส่ง มันมีพลังบุญมาส่งหนุนนำดิฉันยังไงก็ไม่รู้นะคะ ดิฉันก็เลยเหมือนกับแบบ เออ มีความแบบ เออ ไลฟ์เถอะ อย่าขี้เกียจเลย อะไรเงี้ย เหมือนมีความ เหมือน เหมือนมีความ เอ่อ เหมือนมีความกระตุ้นน่ะ เออ เหมือนมีสิ่งกระตุ้นเร้า เร้าใจ เอ้ย เร้าตึ เร้าแบบ มันมีสิ่งกระตุ้น ทำให้ดิฉันแบบ อยากมาทำอะไรเงี้ย ถึงดิฉันจะรู้ รู้อยู่ว่าไม่กี่คนหรอกที่มาดูดิฉัน ดิฉันก็แบบไม่ได้ยอดรีวิวเหมือนพิมพ์ริพายนะคะ โอกล่าวถึงเขาทำไม <laughs> นะคะ ดิฉันก็แบบ แต่ฉันก็ทำไปเล่นๆนะคะ เอาภาพแห่งความทรงจำของดิฉันออกไปเฉยๆหนาหนาหนา ตอนนี้กี่โมงแล้ว อืม ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมมารับฟังนะคะ ตุ้งตุ้งอืม ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆ นี่ถ้าไลฟ์ขายของแบบพิมพ์ริพายได้เนี่ยดิฉันจะแบบ ดิฉันจะทำแล้วนะ อืม อุ้ยสวยอ่ะ อืม สวยจัง คุณพราวคอมเมนต์ไว้ตัวที่แบบอะไรนะ ตัวที่ดิฉันแบบลบไป ยังไม่เข้าใจไงที่ลบไปอ่ะ ไม่เข้าใจว่า เอ้า มันขึ้นมาสองอันได้ไงวะ อะไรเงี้ย ก็เลยลบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> โอ้ย ใครบ่นคิดถึงวะ มีใครคิดถึงเราไหมนะ มีใครคิดถึงเอาไว้อ่ะ ตัวเองคิดถึงตัวเองได้ไหม ที่คุณพราวบอก มีเรื่องอกหักบ้างไหมคะ มีเรื่องความรักบ้างหรือเปล่านะคะ คุณพราวคอมเมนต์มา อกหักก็มีนะ ก็มี มีความอกหักนะ เออ มีความอกหักบ้าง อะไรบ้าง ความรักก็มีบ้าง ความรักที่แท้จริงบ้าง ไม่จริงบ้างนะคะ เมื่อเราเป็นปุถุชนเราก็ต้องแบบเจอเรื่องนี้เป็นธรรมดานะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดดิฉันคิดว่ามันเป็นเพราะ mindset ดิฉันนี่แหละ <laughs> ด้วยความเป็นคนที่แบบสองแบบยังไงอะ อธิบายไม่ถูกเนาะ อืม เป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองเรื่อง เรื่องความ ความรักความสัมพันธ์มาตลอดนะ เพราะว่าแบบ คือ คือเหมือนกับว่าแบบเข้าวัดเยอะแล้วแบบอิน อินกับพุทธศาสนาซะหน่อยไปมากหน่อยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ ประมาณว่าเวลาอยากทำอะไรก็อยากทำให้สุดไง ก็เลยค่อนข้างที่จะปิดตัวเองจากเรื่องนี้ พอปิดตัวเองจากเรื่องนี้เราก็เหมือนแบบ แต่ก็ แต่ก็ไม่มีใครอย่างเงี้ย พอเรา พอเราไม่มีใคร มันก็แบบ ทำให้เราแบบ อืม ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจในความเป็นจริงของชีวิต เรื่องนี้ดิฉันตกนะ ถ้าเรื่องความรักนี่ดิฉันติด F นะคะ ติด F ติดรอวิชาลืมอะไรเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยวิชาลืมไม่ไม่เฮ้ยฉันเป็นคนลืม ถามว่าลืมง่ายไหม ก็ก็ไม่ง่าย ก็ก็ไม่ง่ายนะ ก็คือเป็นคนรัก รักใครก็รักจริงนั่นแหละ ก็รัก รักที่เขาเป็นเขาด้วยนะ รักด้วยจิตวิญญาณของเขาด้วยนะ ดิฉันไม่ได้รักที่ตัวตน ดิฉันรักที่จิตวิญญาณ จิตวิญญาณฉันสัมผัสเขาแล้วฉันก็ชอบนะคะ เออ ดิฉันไม่ได้รักด้วยทรัพย์สินด้วย แต่ถ้ามีก็ดี <laughs> แต่สิ่งที่ดิฉันคาดหวังที่สุดก็คือ ความที่เขาเป็นคนดี มีจิตเมตตา แล้วก็เป็นคนคล้ายๆดิฉันนะ เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนแบบ อ่อนโยนและตลกตลกอะไรเงี้ย เป็นคนมีความเป็นธรรมชาติในตัวเองสูงๆ <laughs> ฉันชอบชอบคนมีความเป็นตัวของตัวเอง แสดงออกเต็มที่อะไรเงี้ย เป็นคนชอบ เออ ชอบแนวนั้น ชอบ ชอบแนวศิลปินอะไรเงี้ย แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่าเขาต้องเป็นคนซื่อสัตย์นะ อืม รู้สึกว่าคนซื่อสัตย์มีเสน่ห์ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินนะ คุณจะ คุณจะตลก คุณจะอะไรก็แล้วแต่ คุณทำกับ คนที่คุณรักอะไร ฉันคิดว่ามันเป็น เป็นแบบ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากก่อนฉันชอบ โอ้ ฉันชอบ ฉันชอบคนที่มีความซื่อสัตย์ อืม เป็นคนชอบแบบนั้น แต่ว่าก็เป็นคนแบบ คล้ายๆกับเป็นคนโชค โชคไม่ดีอยู่อย่างหนึ่ง เวลาแบบ เวลาเรา เอ่อ รักคนนี้รักแบบจริงๆแบบเราเลือกแล้ว เออ ก็จะมีคนแบบมาชอบของเราอะไรเงี้ย เออ มาชอบมา มาแบบ อย่าอะไรนะ เป็นมือที่สามอะไรเงี้ย เราไม่ค่อยชอบ อืม เพราะว่าเราอยากจะให้มันเป็นรักที่บริสุทธิ์จริงๆ รักของคนสองคน แต่ว่าแบบ มันก็จะมีอีกคนนึงทำตัวเป็นแบบ คนแสนดี เพื่อนแสนดีอะไรเงี้ย ไม่ชอบ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้า ถ้าตัด ถ้าถ้ามีแฟนแล้วแบบ ต้องมานั่งหึงต้องมานั่งระแวงก็แบบ ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยอืมถามว่าขี้หึงไหม เป็นคนไม่ได้ขี้หึงนะเป็นคนไว้ใจ อืม เป็นคนเป็นคนไม่ไม่ชอบหึงใครไม่ชอบตามไม่ชอบแบบ ไม่หึงไม่ตามไม่อะไรไม่เช็คไม่อะไรทั้งนั้นน่ะอืม ก็เลยคิดว่าคนที่เราจะเลือกเข้ามาในชีวิตนี้ ต้องซื่อสัตย์พอสมควร เพราะเราเป็นคนขี้เกียจทำเรื่องแบบนี้เราขี้เกียจเราไม่เช็ค เพราะฉะนั้นคนที่ คนที่จะเข้ามาหาเราณจุดจุดนี้ต้องแบบ ต้องแบบเป็นคนที่ดีมากอะนะคะ เป็นคนซื่อสัตย์กับเราอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วต้องเป็นคนที่แบบ เป็นยังไงอะคือแบบ ถ้าสมมติว่ามีแฟนก็ไม่ได้อยาก ไม่ได้อยากเลิกบ่อยๆเนาะไม่ได้อยากแบบ ไม่ได้อยากเลิกเพื่อแบบมี ไม่ไม่ได้อยากเลิกเพื่อเริ่มต้นใหม่อย่างเงี้ย แต่ก็อยากได้คนที่คิดว่า ต้องซื่อสัตย์กับเราแล้วก็ต้องแบบ อะไรอะไว้ใจได้นะคะ อันนี้คือแบบความสำคัญนะเนาะ โอ้ ทำให้เราไว้ใจอย่างเงี้ยเออแค่นั้นแหละ อุ้ย ลงรายละเอียดได้ไม่ลึกอะถ้าพูดเรื่องนี้สงสัยแบบ เป็นคนไม่ค่อยเชี่ยวชาญมั้ง <laughs> ไม่ค่อยเชี่ยวชาญนะ ไม่ค่อยได้เชี่ยวชาญเรื่องความรัก <laughs> ติด อืม เพราะว่าอารมณ์รักของเรานี่มันไม่ค่อยมีบ่อยๆ อืมนะ เล่าไปก็เกรดตกเกรดไม่ดีเรื่องเนี้ยอืม เราอาจจะเป็นคนแบบ ดูเหมือนจะมี แฟนก็จริงแต่ว่ารู้สึกว่า เป็นคนชอบติอะอะไรนิดอะไรหน่อยก็ไม่ได้ นะ อืม แล้วรักที่ผ่านมาที่ไม่สมหวังอะเสียใจไหม ไม่ <laughs> ไม่เสียใจ เพราะว่าอยากได้คนที่ดีจริงๆอยากได้คนที่ ถูกใจเราจริงๆถูกจริตจริงๆแต่ถ้ามันไม่ได้ก็ ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อย ถามว่าอยากได้ไหมก็อยากได้อยู่ อืมคนเรามันต้องเหงาไหมอ่ะก็อยากจะมีคนจับมือจูงมือไปทานข้าวบ้างอะไรบ้างนะคะ ใช่ไหมอ่ะ มันก็ คนที่เคยคบผ่านๆมาก็แบบ เหมือนกับ เกิดด้วยความคิดเรานะเราอยาก ความคิดเออสองคนแรกอ่ะเกิดจากความคิดที่โง่เขลา สองคนที่เอ่อสองคนสองคนหลัง เกิดจาก ความคิดที่ฉลาดแหละ <laughs> เริ่มเป็นบุญกุศลแหละอืม สองคนแรกที่เกิดจากความคิดที่โง่เขลาของเราเราจึงแบบ ไม่เสียใจเลย ดีใจด้วยซ้ำไป นะคะแต่สองคนหลังนี่เสียใจอยู่ เสียใจอยู่เสียใจอยู่ แต่ไม่มาก ว่ามากไหมมากมากมากอยู่นะเสียใจอยู่ อืม เสียใจเพราะว่า มันเกิด เกิดเกิดเป็นความรักที่บริสุทธิ์จริงๆเนาะเราก็อยากให้มัน มั่นคงถาวรไปจนถึงการแบบ แต่งงานมีลูกมีหลานอะไรเงี้ยอยากมีลูกด้วยนะ <laughs> เป็นคนชอบเด็ก <laughs> อยากมีเหมือนกัน อยากมีลูกอืม ถ้าสมมติแต่งงานนี่ก็อยากจะได้กำลังใจจากคนที่ชื่อว่าเป็นสามีอะไรเงี้ย อืม ใช่ไหมคะ อืม ความรักที่เป็นแบบ puppy love อะ มันลืมไปหมดแล้วอะตอนที่ ตอนที่รัก ตอนที่รักแรก ตอนที่แบบ อันนี้คือเอา เอาความรักที่ไม่ เอาความรักที่ตอนที่ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอีกก่อนเนาะเอาตอนแบบเป็นเบบีตอนสิบสี่จะเล่าให้ฟังนะคะ อาจจะไม่เข้มข้นเท่าไหร่นะเพราะว่าตอนนี้มันไม่อินแล้ว <laughs> ก็ ตอนเด็กเนาะ เป็นอันนี้จะเล่าคนนี้แหละเพราะว่า รู้สึกว่าคนนี้จะอยู่ในหัวใจตลอดเวลา <laughs> แล้วก็เป็นเป็นรักที่ปรารถนาดี ปรารถนาดีให้ซึ่งกันและกันนะ และที่สำคัญมันมีความดึงดูด อืม มันมีความดึงดูด ดึงดูดเข้าหา แต่มันไม่มีดึงดูดแบบนั้นน่ะ เข้าใจอารมณ์ไหม แบบว่า มันมีไม่มีความหื่นกามน่ะ เข้าใจไหม <laughs> คือมันไม่มีความหื่นกามเกิดขึ้นแล้วมันแบบว่า มันนั่งคิดว่ามันใช่รักหรือเปล่า คือตอนนั้นไม่รู้ไงว่าความรักมันเป็นยังไงแบบไหนเนาะ เราก็คิดอย่างเดียว <laughs> เฮ้ย รักกันมันต้องหื่นกามไหมวะอะไรเงี้ย คือมันไม่มีไง อืม แต่มันเป็นความปรารถนาดี เว้ย พูดมากไปกว่านี้ก็ แต่สมมติเขามาฟังก็อายเขาเนาะ อุ้ย จบคลิปดีกว่านะ ตั้งชื่อคลิปว่าอะไร บ้าๆบอๆแล้วกันนะ <laughs> ฟังเอาสนุกเนาะ เอาสนุกเนาะ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องซีเรียส ไปแล้วไปแล้ว เรื่องความรัก ถ้าวันไหนอยากจะพูดนี่มันแบบว่า เอาไว้เป็นวิทยาทานน่ะ เออ เดี๋ยวจะพูดแล้วกันเนาะ แต่ตอนนี้ยัง ยังไม่อยากพูดเท่าไหร่นะ ยัง ยังไม่พร้อมที่จะขายตัวเอง <laughs> ยังไม่พร้อมที่จะขายตัวเองนะ อืม ไปก่อนนะ บ๊ายบาย